สวัสดีครับกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 นะฮะมือ 2 นะครับ ขนาดตามป้าย W34 L34 รหัส 59 นะครับกางเกงตัวนี้ ขนาดวัดจริงเอว36 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 7 เลขกระดุม 4893 นะฮะ ราคา 1,450 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ตรงไซส์ท่านนะฮะขอดูรหัส 59 กับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะ จะมีรอยเฟดขึ้นตามคลิปเลยนะฮะ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูงานปลายขานะครับ ดูงานปลายขางานปลายขาจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมนะฮะทุกคน นะงานปลายขาผ้าฟอกเดิม มาดูการเย็บด้านในกันนะฮะว่าเย็บแบบไหนนะครับ เย็บด้านในนะครับก็จะเป็นการเย็บแบบลูกโซ่นะฮะ เย็บแบบลูกโซ่แล้วก็ตะเข็บโค้งสีเข้มนะฮะ สียีนเข้มนะหรือสีบลูเข้มๆนั่นเองนะฮะ ถ้าเย็บแบบลูกโซ่ก็ เราก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วการเย็บแบบลูกโซ่แบบนี้จะมาจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือโรงงานผู้ผลิตเท่านั้นนะฮะเพราะว่า จักรที่ใช้เย็บลูกโซ่แบบนี้โดยส่วนใหญ่เลย จะมีอยู่กับโรงงานผู้ผลิตหรืออุตสาหกรรมเท่านั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าข้างนอกจะไม่มีนะครับข้างนอกก็มีเช่นกันครับผมแต่ก็มีน้อยครับ ถ้าเทียบด้วยอัตราส่วนแล้วน้อยมากนะฮะเครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่ได้นะฮะ อย่างตามหมู่บ้านชุมชนเราทั่วไปนี้ไม่ค่อยจะเจอเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนั้นนะก็คือมีน้อยคือผมไม่ได้หมายความว่าข้างนอกไม่มีข้างนอกก็มีเช่นกันครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในอุตสาหกรรมเท่านั้นนะฮะแบบนี้นะครับ ถ้าเย็บแบบลูกโซ่นี่ก็ สามารถสร้างความมั่นใจให้เราได้นะครับว่ามาจากโรงงานจาก อุตสาหกรรมครับผมเป็นส่วนใหญ่นะฮะ สีบลูยีนฮะเซอร์ครับผม สีในคลิปยังไงตัวจริงก็อย่างนั้นนะครับ ค่อนข้างจะมีลมแรงหน่อย ขนาดตามป้าย W34 L34 วัดจริง L36 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 7 นิ้วนะครับ ราคา 1,450 บาทนะฮะเป็นงานตุรกีนะฮะกางเกงตัวนี้ กางเกงตัวนี้จะเป็นงานตุรกีรุ่น 501 นะฮะที่ป้ายหนัง 501 CT นะฮะ CT ก็คือว่าจะเป็นขากระบอกเล็กนั่นเองนะ คือทางรีวายเนี่ยนะเขาก็จะมีการปรับ ทรงของกางเกงเพื่อให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบันด้วยนะฮะก็คือบางตัวก็จะมีออกมาเป็นขากระบอกเล็กแบบนี้นะฮะ ก็คือถ้าเป็นขากระบอกเล็กนะฮะก็จะเป็นเขาก็จะระบุไว้ที่ป้ายหนังแบบนี้นะครับว่าเป็น CT นะฮะหรือไม่ก็เป็น S อะไรประมาณนี้นะฮะ คือจะเป็นขากระบอกเล็กนั่นเองกางเกงตัวนี้เป็นผ้าด้านนะฮะลายเส้นด้ายผ้าด้านนะฮะดูนะครับ วิ่งยาวๆสวยๆนะฮะคืองานผ้าด้านนะฮะ สวยเข้มเสมอตัวครับเป็นกางเกงมือสองครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ขอดูรหัส 59 นะฮะ ราคา 1,450 บาทนะฮะรหัส 59 นะครับ ขอดูได้เลยครับ เป็นงานผ้าด้านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ